ค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะ รอบชุดประจำชาตินะคะฝ้ายเองฝ้ายก็ขอให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนนะคะทำให้เต็มที่นะคะ present จังหวัดตัวเองให้ดีที่สุดให้สมกับที่ทีมงานนะคะ สนับสนุนเราแล้วก็แฟนๆที่เชียร์เรานะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถ่ายรูปเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
อัญญา อัญชยาเพชรมณี มิสแกรนด์สงขลาค่ะ
อ่าวันนี้หน่อยโชว์ชุดหน่อยโชว์ชุดหน่อย
นี่ ต้องให้หนูหมุนอีกไหมคะ
อ่ายืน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 โชว์เข้ามาวันนี้ภูมิใจแค่ไหนคะกับชุดประจำชาติของจังหวัดสงขลา
หมุนอีกรอบนะ วันนี้ภูมิใจมาก พอไหมคะ
อ่า
ไม่ห้ามกันเลย
ค่ะ
วันนี้แบบภูมิใจมากเลยค่ะ เป็นชุดที่แสดงถึงประเพณีวัฒนธรรมของทางภาคใต้ทางจังหวัดสงขลาแล้วก็ได้แสดงถึงความสามัคคีของคนที่ออกแบบและตัดทำชุดค่ะเพราะไม่ได้ทำเพียงคนเดียวนะคะทำกันหลายคนทำกันในกลุ่มนักศึกษาค่ะ
ค่ะ
มาช่วยกันทำและที่สำคัญค่ะ
อ่ะ
ได้ช่วยกระตุ้นความรู้ค่ะนะ
อ่ะฝากให้ทุกคนโหวตหน่อยค่ะ
ช่วยกันโหวตชุดนี้นะคะ ชุดเรือพระของมิสแกรนด์สงขลานะคะ ชุดนี้แบบสวยมากแล้วก็ที่สำคัญละเอียดมากค่ะ ละเอียดแบบตาแตกค่ะคุณ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิสแกรนด์กาญจนบุรี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ฟองโฟมนัทรวี เจรสถิตมิสแกรนด์กาญจนบุรีค่ะ
วันนี้มาในชุดคอนเซปต์อะไรนะคะ
อ่าเป็นไก่ชนสยามค่ะ
อ่ะเดี๋ยวชมชุดชมชุดค่ะทุกคน สวยมากชุดนี้นะ อ่ะนี่ อ่ะคุณผู้ชมค่ะ ฝากให้ทุกคนร่วมโหวตให้เราหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้มิสแกรนด์กาญจนบุรีด้วยนะคะ ถ้าอยากเห็นชุดนี้ลีลาแซ่บๆ
ขอให้ชุดนี้ได้ไปอยู่บนเวทีระดับโลกนะคะ
แน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ
วันนี้
มาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเรือร้อนๆเลยนะคะ มาจากอยุธยาเลยค่ะพายเรือมาค่ะ
ค่ะ ถามหน่อยชุดมิสแกรนด์ที่วันนี้หนักไหมคะเนี่ย
หนักค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีสปิริตเราก็สู้เต็มที่เลย เพราะเราอยากแบบนำเผยแพร่ของวัฒนธรรมของอยุธยามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวไทยได้ทราบกันนะคะ
อ่ะฝากให้ทุกคนร่วมโหวตมิสแกรนด์อยุธยาหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ เอ็ม จี ที สามสิบสาม นะคะ ยังไงก็ฝากให้ชุด costume ชุดนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าวัดใหญ่ชัยมงคลของเรา ไปยืนอยู่นานาชาติเลยค่ะ ไปยืนอยู่ที่หนึ่งของ top ห้าเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวยืนโชว์ชุดหน่อยเดี๋ยวพี่เดินหาให้อุ้ยสวยมาก นี่คอนเซปต์ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ใช่ค่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิสแกรนด์ขอนแก่น
สวัสดีค่ะ ขอนแก่นอุ้ยเล็บหลุดอีกแล้ว
วันนี้ พี ดี น้องบิ๊กมาไหมคะเนี่ย
มาค่ะ พี่บิ๊ก เมื่อกี้เห็นอยู่ทางด้านนู้นเลย
บิ๊กหายบิ๊กหายอ่ะ present ชุดหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอใส่ชุดก่อน
อ่า โอ้วันนี้ วันนี้มาในคอนเซปต์ไดโนเสาร์เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรอันเนี้ย
อ่าพันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์ซิรินทอนีค่ะ เป็นไดโนเสาร์ที่ขุดค้นพบได้ที่ขอนแก่นเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวโชว์ชุดหน่อยโชว์ชุดหน่อย โอ้โห เหมือนมาก
เหมือนไดโนเสาร์
อ่ะฝากฝากให้ทุกคนร่วมโหวตสำหรับชุดประจำชาติมิสแกรนด์ขอนแก่นหน่อย
ค่ะ ค่ะก็ชุดประจำชาตินะคะ เดี๋ยวคืนนี้ประมาณสี่หรือห้าทุ่มนะคะ ทางกองประกวดก็จะลงรูปค่ะ แล้วก็สามารถโหวตได้ถึง สาม ช่องทางเลยนะคะโหวตได้ทางสปอนเซอร์ของเราค่ะ .a นะคะ เดี๋ยวติดตามได้ทาง Facebook ของ Miss Grand Thailand เลยค่ะ แล้วก็อีก สอง อันก็คือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะ ชื่นชอบชุดไหนก็อย่าลืมกดให้ขอนแก่นด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะพรุ่งนี้
ตอนนี้เหมือนเรากำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ มีพี่ๆข่าวหลายๆสำนักพูดถึงเราเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ทุกๆคนเห็นในความตั้งใจแล้วก็ความพยายามของ Miss Grand ขอนแก่นคนนี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราทำเต็มที่แค่ไหนคะ
วันนี้ทำเต็มที่ถ้าเต็มร้อยก็ให้สามพันค่ะ เพราะว่าเต็มที่ทุกรอบ แล้วหนูแรงไม่ตกเชื่อว่าทุกๆคนเห็นค่ะ
และอย่างพรุ่งนี้อะคะพรุ่งนี้จะต้องวัดกันแบบชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นรอบ preliminary ค่ะ ก็จะใส่ทั้งชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีค่ะ วันนี้เห็นขอนแก่นเป็นไดโนเสาร์แล้ว วันพรุ่งนี้ก็เตรียมเห็นขอนแก่นเป็นนางพญาได้เลยค่ะ
มีหลาย ๆ คนเชียร์เรา พี่ ๆ แฟนคลับ เอฟ ซี นางงามเชียร์เราอยากให้พูดถึงเขาหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แรงเชียร์ของแม่ๆทุกๆคนทำให้หนูก้าวมาถึงที่นี่ก้าวมาถึงตรงนี้ แล้วทำให้หนูมีกำลังใจที่จะสู้ต่อเพื่อไปคว้ามงทองให้กับจังหวัดขอนแก่นให้ได้ค่ะ
อ่ะโอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะฝากฝากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจมิสแกรนด์ขอนแก่นหน่อย
ค่ะทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้มิสแกรนด์ขอนแก่นคนนี้ด้วยนะคะออนแล้วค่ะ เชียร์จังหวัดอื่นแล้วก็อย่าลืมเชียร์ขอนแก่นด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โบกัส
อันนี้มิสแกรนด์จังหวัดอะไรนะคะ
มิสแกรนด์ระยองฮีค่ะ
อ่ามิสแกรนด์ระยองไหนหันโชว์ชุดหน่อยได้ไหมคะอุ้ยสวยมากทำไมระยองถึงมีช้าง
เพราะว่าเอ่อหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อช้างนะคะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองประจำชาติไทยเลยทีเดียวแล้วก็พระเจ้าตากสินนะคะใช้ช้างในการเป็นยานพาหนะออกไปออกรบค่ะแล้วก็มีการรบนะคะแล้วก็มีช้างเนี่ยไปชนกันที่จังหวัดระยองดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีตำนานว่าช้างชนนั่นเองค่ะซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจนะคะมาจากการออกรบของพระเจ้าตากสินนั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเชียร์ขอนแก่นด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้
ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
น้องอะไรนะคะ
แซนดี้มิสแกรนด์ระยองค่ะเป็นแฟนคลับพี่โบกัสนะคะ
น้องแซนดี้มิสแกรนด์ ขอบคุณอาฝากให้ทุกคนเชียร์หน่อย
ช่วยเชียร์แซนดี้มิสแกรนด์ระยองด้วยนะคะ I will do my best ค่ะ and tomorrow it will be the important event that is preliminary round, so please cheer and support me even I am not a popular beauty pageant, but I will do my best because one hundred attempts are better than doing nothing. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะหมุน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  สวยมาก โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับมิสแกรนด์ลำพูน วันนี้ลำพูนมาในคอนเซปต์อะไรคะเนี่ย
สาวดอยมาเที่ยวกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะก็ได้นำของดีของจังหวัดลำพูนนะคะ
อ่ะวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมหรือว่าลำไยมาสู่สายตาของชาวจังหวัดกรุงเทพค่ะ
เป็นยังไงคะวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็สนุกมากแล้วก็คิดว่าทำโชว์ดีมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มินมิสแกรนด์ลำพูนคนนี้ด้วยนะคะ
อ่ะไหนดูชุดหน่อยดูชุดหน่อยนี่ นี่ไงเป็นชุดแบบว่าเป็นแบบดอยแล้วก็มีของดีก็คือกระเทียมแล้วก็ลำไยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฝากให้ทุกคนโหวตให้เราหน่อยคืนนี้
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เริ่มเปิดโหวตตั้งแต่ ห้าทุ่มถึงเที่ยงวันของพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมโหวตให้มิ้นคนนี้ด้วยนะคะ สาวดอยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะมิสแกรนด์จังหวัด
สวัสดี สระบุร
วันีนี้มาคอนเซ็ปต์ชุดอะไรนะคะ
วันนี้นะคะก็มาในคอนเซปต์ชุดโคนมนะคะ พระราชทานนะคะ ซึ่งเป็นอาชีพนะคะที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลาช้านานค่ะ
อ่าวันนี้ตื่นเต้นไหม
วันนี้นะคะก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า เราทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนเนี่ยก็ทำกันอย่างเต็มที่รวมไปถึงฟ้าเนี่ยก็เต็มที่กับวันนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะเป็นวัน preliminary แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด สาวงามนะคะ เวทีจะต้องลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะโชว์ชุดหน่อยลูกอ่าแป๊บนึงค่ะสวยมากเป็นวัวนะนี่ไงค่ะโอเคอ่ะฝากให้ทุกคนโหวตให้เราหน่อย
ค่ะ ก็ เอ็ม จี ที หกสิบสี่ Miss Grand สระอะสระอุสระอี สระอะไรดี สระบุรีไง ก็อยากจะฝากแม่ๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับฟ้าด้วยนะคะ ถึงไม่ใช่ตัวเต็งแต่ก็ขอเล็งมงค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะมิสแกรนด์จังหวัดอะไรคะ
มิสแกรนด์จังหวัดชุมพรค่ะ
อาชุมพรวันนี้มาในคอนเซปต์อะไรลูก
วันนี้มาในคอนเซปต์ราชินีแห่งท้องทะเลนะคะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากปะการังยามค่ำคืนแสงท้องทะเลของจังหวัดชุมพรค่ะ ก็ตัวชุดเนี่ยตัดเย็บจะเป็นลายผ้าปาเต๊ะทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นผ้าขึ้นชื่อของภาคใต้เลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นยังไงคะ present เป็นยังไงบ้าง
สวยมากดูชุดดูชุดดูชุดเต็มๆหน่อยมาเป็นสายน้ำใช่ไหมนี่ไงอ่าสวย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 ฝากให้ทุกคนโหวตชุมให้กับชุมพรหน่อย
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ ช่วยกันโหวตให้กับเกม เอ็ม จี ที สิบสอง Miss Grand ชุมพรด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมช่วยมาเป็นกำลังใจเกมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ในรอบ Preliminary Show นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนค่ะ ทั้งรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็รอบชุดราตรีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ จังหวัดอะไรนะคะ
พะเยาค่ะ
พะเยาอู้วันนี้สวยจริงๆพะเยาเนี่ยเห็นไหม
ค่ะวันนี้หนูมาในชุดลวงเล่นฟ้านะคะ ที่มีแรงบันดาลใจมาจากพญาลวงค่ะ สัตว์ที่เป็นมงคลของชาวไทยลื้อค่ะ
อ่ะโชว์ชุดหน่อยโชว์ชุดหน่อย ชุดนี้หนักไหมคะ
ไม่หนักเลยค่ะ
อ่ะฝากให้ทุกคนโหวตแล้วก็เชียร์จังหวัดพะเยาหน่อย
ค่ะ ยังไงก็ฝากแม่แม่แฟนนางงามทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจและเชียร์เชเอมด้วยนะคะ แล้วก็เชียร์เพื่อนๆอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดด้วยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ prelim ค่ะทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ เพราะว่าทำเต็มที่มากค่ะ
โอเคอ่ะดูชุดดูชุดไปโหวตกันเลยลูกไปโหวตกันเลยนะคะ นี่ไงอ่ะดูนี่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 
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะเนี้ย
พญาลวงค่ะ
อ๋อเป็นพญารวงนะคะของคนเหนือจังหวัดพะเยานั่นเอง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ็ม จี ที หกสิบห้า เม็ดนุ่น วรางสิริธนะจรัสวรพัฒน์มิสแกรนด์สิงห์แห่บุรีค่ะ
อะไรนะเอามาอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ๋อ
สิงห์ สิงห์แห่ค่ะ
เป็นสิงห์บุรีวันนี้มาในคอนเซ็ปต์ชุดอะไรนะคะเนี่ย
วันนี้มาในธีมของแม่น้ำสามสายค่ะ แล้วก็จะแปลกแหวกแนวจากปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าทุกปีเนี่ยบอกเลยว่าจะมาในธีมของนักรบเลือดนักสู้ แต่ว่าปีนี้มาแหวกแนวค่ะ
นี่ไงอ่ะโชว์ชุดดีกว่าโชว์ชุด
โอเคค่ะ
เป็นเหมือนสายน้ำอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสีฟ้าใช่ไหมถ้าอยากโหวตให้กับจังหวัด
สิงห์บุรีนะคะ อย่าลืมนะคะร่วมกันโหวตให้มิสแกรนด์สิงห์บุรี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ
นี่ยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ
พรุ่งนี้สู้อีกหนึ่งวัน
ต้องใช่คือพรุ่งนี้บอกเลยว่าเป็นวันที่สำคัญมากจริงๆ ก็อยากจะให้แฟนๆ นางงามทุกคนนะคะ อย่าลืมร่วมกันเชียร์เม็ดนุ่นมิสแกรนด์สิงห์บุรีด้วยนะคะ เพราะว่าเม็ดนุ่นจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวหน่อย
เชอรี่ค่ะ จันยาต้นงามมิสแกรนด์มหาสารคามเด้อค่ะ
วันนี้คอนเซปต์ชุดคืออะไรนะคะ
วันนี้คอนเซ็ปต์ชุดของเชอรี่นะคะ ก็เป็นกลองยาววาปีปทุม แต่ว่าน้องกองของเราอยู่หลังเวทีไม่ได้ออกมาด้วยตอนนี้นะคะ ก็คือ
แต่จริงๆต้องตีกลองยาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็เป็นแบบแดนเซอร์อ่า
อ่า ชุดนี้ชุดนี้คล่องตัวไหมวันนี้
คล่องตัวค่ะ ก็คือสะดวกสบายมาก แล้วก็คือกลองยาววาปีปทุมนะคะ เป็นของดีประจำจังหวัดมหาสารคามเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือ จุดเด่นของชุดเราก็คือโก๊ะค่ะ
อ๋อ
ใหญ่มากเล
<laughs> อ่ะฝากให้ทุกคนได้โหวตมหาสารคามหน่อยค่ะ
ย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่ด้วยนะคะ เอ็ม จี ที สี่สิบสาม ค่ะ มิสแกรนด์มหาสารคาม ในวันพรุ่งนี้มีเป็นรอบ preliminary แล้วนะคะ ก็เชอรี่จะทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะอาโชว์ชุดโชว์ชุดโชว์ชุดอู้สวยสวยสวย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับสาวอีสานสายสารนะจ๊ะ
สวัสดี กาลกาฬสินธุ์ค่ะ
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์ชุดอะไรคะกาฬสินธุ์
เอ่อ มาในคอนเซ็ปต์ชุดพระธาตุยาคูนะคะ แต่ว่าอัญเชิญพระธาตุไว้ข้างหลังก่อนค่ะ แล้วก็จะมีธุงด้วยหนูแบบชุดหนูเนี่ยก็คือจะเอาสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของกาฬสินธุ์มาหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุยาคูสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกาฬสินธุ์แล้วก็ทะเลทุงนะคะ ที่ชาวบ้านกาฬสินธุ์เนี่ยทำกันจะเห็นในโฆษณารีเจนซี่ด้วยนะคะแล้วก็
อ่า
ชุดหนูเนี่ยผ้าไหมแพรวาแท้นะคะ
ค่ะ
แม่หลายหลักมาก
อุ้ย อ่ะโชว์
จังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะ สปอนเซอร์มาให้นะคะ น่ารักมาก รายละเอียดยันรองเท้าเลยค่ะแม่ค่ะ
อ่ะดูดูเดี๋ยวขยับซูมซูมซูมนี่ไงลายโอ้นี่โอ้ยเป็นลายของผ้าไหมแพรวา
ใช่ค่ะ เป็นผ้าไหมแพรวาแท้เลยค่ะ
ถ้าเชียร์กาฬสินธุ์ต้องโหวตที่
เอ็ม จี ที ศูนย์สี่ Miss Grand กาฬสินธุ์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ
อ่ะขอบคุณค่ะน้องออย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิสแกรนด์
สุรินทร์ค่ะ
อุ้ยสุรินทร์ปีนี้อลังการมากวันนี้คอนเซ็ปต์ชุดอะไรนะคะ
คอนเซปต์ชุดมหัศจรรย์คชสารไทยแลนด์ค่ะ
อ่ะวันนี้ชุดนี้หนักไหมถามหน่อย
นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเอาอยู่ค่ะ
อ่ะพรุ่งนี้เป็นไงคะเตรียมตัวแค่ไหนแล้ว
เตรียมตัวแบบพร้อมมากค่ะ รอบ prelim ค่ะ ต้องจัดหนักจัดเต็มและเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งเลยค่ะ
อ่ะไหนไหนไหนโชว์ชุดโชว์ชุดโชว์ชุด อ่ะดูตั้งแต่นี้เลยคุณผู้ชมค่ะหุ้ยผ้าไหมสวยมากทุกคนค่ะนี่ด้านหลังนะคะหู อ่ะถ้าอยากโหวตให้สุรินทร์โหวตที่อะไรนะคืนนี้โหวตเลย
โหวตนะคะผ่านเพจ Miss Grand Thailand นะคะทุกคน เอ็ม จี ที หกสิบเก้า เหมียว เจนจิราจันทอง Miss Grand สุรินทร์ สองพันยี่สิบ ค่ะ
อ่ะเป็นอะไรกับน้องเหมียวน้องเหมียวไหนพูดถึงแฟนนางงามหน่อยเขาเชียร์เราเยอะมาก
เหมียวก็ขอขอบคุณแฟนนางงามทุกๆคนนะคะ ที่เอ็นดูเหมียว แล้วก็คอย support เหมียวให้กำลังใจเหมียวนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยอีกหนึ่งจังหวัดที่เราเชียร์วู้ อ่ะคุณผู้ชมดูชุดก่อนนะคะนี่ชุดประจำชาติของจังหวัด
ราชบุรีจ้า
ถามหน่อยชุดนี้หนักไหมคะเนี่ย
ไม่หนักหรอกค่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ โลแปลว่าไม่หนักนะคะ
<laughs> ไม่หนักไม่ถึงห้าสิบโลวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ happy มากเลยค่ะ ถึงชุดจะออกมาเต็มขนาดนี้แต่เดินให้เหมือนเบาเป็นปลิวนุ่นเลยค่ะ
จริงๆคือไม่เบาใช่ไหม
โอ้ อย่างที่บอกค่ะ ไม่ถึง ห้าสิบ โลแปลว่าไม่หนักนะคะ
นี่วันนี้เธอเป็นตัวเต็งนะแบบเป็นหนึ่งในสิบชุดวันนี้นะที่ต้องเลือกอ่ะถ้าอยากโหวตให้ราชบุรี
เปล่า โอ้ยหนูอยากเป็นที่หนึ่ง ถ้าอยากโหวตให้ราชบุรีนะคะ วันนี้ค่ะห้าทุ่มเดี๋ยวทางกองประกวด Miss Grand Thailand นะคะ จะปล่อยรูปออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้รูปนะคะ Hashtag เอ็ม จี ที ห้าสิบเอ็ด เท่านั้นค่ะ Hashtag เอ็ม จี ที ห้าสิบเอ็ด เพื่อเลือกให้คนไทยของเราค่ะ ได้นำเรือนะคะออกสู่ต่างชาตินะคะ ให้เป็นชุดประจำชาติของประเทศไทยค่ะ เพราะว่าในแต่ละเวทียังไม่เคยเห็นเรือเลย ใครอยากเห็นเรือออกสู่ต่างชาตินะคะ เวทีต่างชาติแบบนี้ ขอให้เลือกทิยานะคะ เท่านั้นมีเรือมีพายแล้วก็มี signature ของคนไทยค่ะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่
อ่ะดูชุดอีกรอบดูชุดอีกรอบ นี่ไงคุณผู้ชมขาเห็นไหมเห็นเรือ นี่แล้วมีดาบด้วย
อ๋อเป็นพายค่ะคุณแม่เป็นพายค่ะ
อ๋อเป็นพาย อันนี้คือไม้พายนะคะอ่ะ
ไม้พายใช่ค่ะ
อาเชียร์นางเชียร์นางอย่าลืมโหวตให้นะคะ
อย่าลืมโหวตให้พี่ยาด้วยนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิสแกรนด์ภูเก็ต
ภูเก็ตค่ะ
วันนี้ภูเก็ตมาในคอนเซปต์อะไรนะคะ
นางหงส์ยอดมงกุฎค่ะ
โอ้ยสวยมากอ่ะดูชุดก่อน นี
ชุด drop
่หืมคุณผู้ชมขา
อ่าต้องขอบคุณแบบพี่ๆทีมดีไซเนอร์มาก
ทองอร่าม ชุดนี้หนักไหมถามหน่อย
อ่ะจริง ๆ คือไม่หนักเลย เพราะว่าชุดอ่ะ คืออาจจะดูภายนอกมันแบบโครงมันแบบดูแข็งใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ คือมันแบบมันเบามากเลย เราก็สามารถใส่ได้แบบเรื่อยๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูแบบชุดเต็มดูแบบชุดเต็มหน่อย นี่ไงอู้สวยมาก วันนี้ถ้าจะโหวตให้มิสแกรนด์ภูเก็ตโหวตได้ที่
โหวตได้ที่แอปใน Miss Grand Thailand นะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาก็ไปโหวตให้หงได้ค่ะ Hashtag เอ็ม จี ที สี่สิบสอง ค่ะ
อ่าอย่าลืมไปโหวตกันนะคะทุกคน
โหวตให้ชุดหงด้วยนะคะ
อ่ะ สวยสวยสวยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
มิสแกร่ นด์
ประจวบคีรีคีรีคีรีขันธ์
อันนี้น้องอะไรคะ
น้องเกรซค่ะ
น้องเกรซวันนี้มาในคอนเซปต์อะไรลูก
วันนี้มาในเอ่อคอนเซปต์ชุดมหาเจดีย์เก้ายอดค่ะ เป็นเอ่อวัดที่อยู่ในรัชกาลที่เก้านะคะ ชื่อว่าวัดมหาธาตุเจดีย์ค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องสถาปัตยกรรมนะคะ วันนี้นะคะเกรซก็ยกเจดีย์เก้ายอดมาด้วยค่ะ นี่
นี่อ่ะโชว์ชุดหน่อย โชว์ชุดหน่อย
ค่ะได้เลยค่ะ
หันหลังหันหลังหันหลัง ดูความสง่าของด้านหลังคุณผู้ชมค่ะหูสวยมากคุณผู้ชมนี่ไงเห็นไหมวันนี้ถ้าจะโหวตนะคะ ไปที่ไหนอะไรเอ่ย
อาอย่าลืมนะคะไปโหวตให้เกดด้วยนะคะ เอ็ม จี ที สามสิบ นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ